คนในออฟฟิศเคยพูดว่าพอทำงาน production มาทุกปัญหาชีวิตมันดูเป็นเรื่องเล็กไปหมดเลย เพราะว่าการออกกองมันทำให้เห็นด้านมืดของคนเยอะ คนหงุดหงิด คนโมโห คนเอาแต่ใจ คนเห็นแก่ตัว คนแบบจะรู้สึกว่าทุกอย่างสามารถเกิดปัญหาได้หมด มีความใจเย็นกับชีวิตมากขึ้นมั้ง ฐิติพงศ์เกิดทองทวีครับ พงศ์ Hello Filmaker ครับ ถ้าเป็นหลักๆเลยที่ทำให้คนรู้จักน่าจะเป็นพวกงาน MV ก่อนนะฮะ แล้วหลังๆมันก็เริ่มมีโฆษณา มีไวรัลคลิปออนไลน์เข้ามา
เป็นไรอ่ะ ร้อนเหรอ
จนตอนหลังมันก็เริ่มมีพวก short film เอาจริงๆเราไม่แน่ใจอะว่าแบบตัวตนของเราคืออะไรในงาน เพราะถ้าถามเราจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังรู้สึกไม่มีอยู่เลย แต่มันจะมีอะไรบางอย่างมั้ง ที่มักจะมีเสมอคือเราชอบกวนตีนคนดู อย่างนั้นล่าสุด MV พี่แตม The Devil ก็แบบต้องมีช็อตพระซะหน่อยวะพระมันก็น่าจะมองผู้หญิงได้มั้ง แต่ว่าถ้าเราเอาดอกบัวไปใส่ให้มันแบบบานออกมาตอนที่พระมองเนี่ย มันไม่น่าจะผิดอะไรไม่น่ามีใครเดือดร้อนมั้งแล้วมันจะเกิดอารมณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นมาบ่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นลายเซ็นหรือเปล่า ถ้าถามว่าถ้าเราทำแบบเดิมๆแบบเดียวแบบพยายามปั้นลายเซ็นหรืออะไรเงี้ยเราว่ามันก็คงคมขึ้นแหละ แต่เดี๋ยวคนก็คงลืมเรามั้งถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าเราคงไม่ค่อยมีอะไรให้ดู เดี๋ยวนี้คนลืมง่ายนะเราว่า เราโตมากับการที่เป็นคนชอบวาดรูปชอบอ่านการ์ตูนมาก เหมือนต้องเลือกทางชีวิตเลือกเข้ามหาลัยเลือกเรียนอะไรใช่ไหมการ์ตูนกับประเทศไทยมันไปด้วยกันยากมากแล้วติดภาพยนตร์ก็แบบว่าเอาวะทำอาชีพวาด storyboard ก็ได้ พอเข้ามาแล้วก็แบบว่าเจอเพื่อนๆ แล้วเวลามันพูดชื่อหนังมาแต่ละเรื่องหรืออะไรเงี้ยเราแบบโอ้โห กูดูโง่เลยแบบว่ารู้สึกเจ็บใจ เลยทำกับหนังแบบที่ทำกับการ์ตูนช่วงนั้นเสพติดมากเลยแบบนั่งดูแบบทุกวันเลย พอเป็นงานศิลปะมันคนชอบเข้าใจผิดว่ามันต้อง pure มาก ต้องเกิดจากตัว ต้องเกิดจากธรรมชาติต้องอะไรเงี้ยแต่เราว่าทุกวันนี้รออย่างนั้นไม่ทันแล้ว มันต้องเกิดจากสิ่งที่กินเข้าไปอ่ะกินหนังไป100 เรื่อง ถ้าแบบไม่ได้ช็อตดีๆเลย ไม่ได้จังหวะตัดดีๆเลย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะก็แสดงว่าไม่เหมาะกับงานทางนี้จริงๆละเราเชื่อว่าถ้าดูเยอะทำเยอะยังไงก็ได้เปรียบ เราว่าคนเรามันไม่ได้สามารถข้ามเรื่องอะไรไปได้ อะไรก็ตามที่ทำหรือเกิดขึ้นในชีวิตมันก็จะอยู่กับตัวเราไปตลอด พ่อแม่ที่ไม่ได้สนับสนุนให้เรียนทางด้านนี้เท่าไหร่ เราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นตลอดเวลา มาตอนนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ไม่สนับสนุนอะไรเลย ผมโคตรแบบว่าอยากเอาชนะทุกอย่างเลยตอนนี้ กลายเป็นประโยชน์มากๆ เรารู้สึกว่าคนที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆของตัวเองคือคนที่จัดการชีวิตของตัวเองได้ แล้วคำว่าชีวิตของตัวเองก็คือเราไม่มีทางเปรียบเทียบได้อยู่แล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวเราไม่ชอบคำคม เราไม่ชอบอะไรที่ย่อมาให้เข้าใจง่ายๆ แล้วแบบว่าชีวิตก็คือแค่นี้ต้องทำอย่างนี้ เราไม่ชอบ เราชอบดีเทล เราชอบรายละเอียด เพราะฉะนั้นเวลาใครถามคำถามอะไรพวกนี้ว่ามีวิธีคิดยังไงอยากฝากอะไรยังไงเงี้ยสิ่งที่เราคิดในหัวมันมักจะเป็นอะไรแถวๆแบบก็ขยันขยันสิครับ
ติดตามชมอีกหลากแง่คิดได้ที่ brandthinkbiz.com BrandThink for your next move.